ดวงการเงินและโชคลาภของราศีมังกร ประจำครึ่งเดือนหลังตุลาคม 2568 โดยนายจันเจ้า จากช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว ชาวราศีมังกร หรือผู้ที่ผูกดวงแล้วอยู่ในลัคนามังกร ครึ่งเดือนหลังตุลาคมนี้ ถือเป็นช่วงของการทบทวนคุณค่าในใจตัวเอง ไพ่ใบสุดท้ายคือสี่ถ้วย หมายถึงการเริ่มเบื่อหน่าย หรือรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้ ถึงแม้จะไม่ได้แย่ แต่คุณอาจเริ่มรู้สึกว่า ฉันอยากได้อะไรมากกว่านี้ ซึ่งเป็นจุดที่ดี เพราะมันกำลังจะผลักให้คุณลุกขึ้นมาปรับชีวิตอีกครั้ง โดยรวมไพ่ของคุณให้พลังของการปลดปล่อยจากกรอบเดิม มีทั้ง Eight of Swords The Magician และ The Empress ขึ้นมาพร้อมกัน บ่งบอกว่าคุณกำลังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนจากความกังวล ไปสู่พลังสร้างสรรค์ และการเติบโตทางการเงิน เรียกได้ว่า ครึ่งเดือนหลังนี้ คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ทางการเงิน แต่ต้องกล้าปล่อยมือจากสิ่งที่ยึดไว้แน่นเกินไปก่อนครับ มาดูไพ่กันทีละใบครับ เริ่มจากไพ่สี่เหรียญในตำแหน่งตัวตน บ่งบอกว่าคุณกำลังอยู่ในโหมดเก็บและระวังมากๆช่วงนี้ อาจใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง หรือรู้สึกอยากเก็บเงินไว้ก่อน ไม่กล้าเสี่ยงอะไรใหม่ๆ ไพ่ใบนี้ดีในแง่ของการควบคุม แต่ก็เตือนว่าถ้าคุณระวังมากเกินไป โอกาสใหม่ๆ อาจหลุดมือได้ครับ ในตำแหน่งสภาวะรอบข้าง คุณได้ไพ่8ดาบ ซึ่งสะท้อนว่ามีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนติดอยู่กับที่ อาจจะเป็นภาระทางการเงิน หรือความกังวลที่มัดตัวเองไว้ ไพ่ใบนี้บอกว่า ทางออกมี เพียงแต่คุณอาจยังไม่กล้าเดินออกจากกรอบเดิมที่สร้างขึ้นเอง ต่อมาคือไพ่ Justice ในตำแหน่งอนาคตอันใกล้ ซึ่งเป็นพลังดีมากครับ หมายถึงความยุติธรรมและความชัดเจน สิ่งที่คุณทำไว้อย่างถูกต้องจะเริ่มเห็นผล เช่น ถ้าเคยจัดการหนี้ เอกสาร หรืองานทางกฎหมาย ตอนนี้จะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นครับ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการได้เงินคืนหรือการตัดสินที่ยุติธรรมด้วยครับ ในตำแหน่งอดีตที่เพิ่งผ่านมา ไพ่10ถ้วยบอกถึงพลังของครอบครัว หรือสิ่งแวดล้อมที่อบอุ่น คุณอาจมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินในช่วงก่อนหน้านี้ หรือได้รับกำลังใจจากคนรอบตัว ไพ่ใบนี้คือพลังบวกที่ยังส่งต่อมาถึงตอนนี้ ให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้ลำพังครับ ไพ่ The Magician ในตำแหน่งพื้นฐาน คือจุดที่สวยมากสำหรับราศีมังกร เพราะมันคือพลังของการเริ่มต้นใหม่อย่างมีศักยภาพ คุณอาจได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือคิดไอเดียเกี่ยวกับการสร้างรายได้ที่ไม่เคยลองมาก่อน ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณมีเครื่องมือครบแล้ว เหลือแค่กล้าลงมือครับ ในตำแหน่งอนาคตที่กำลังจะมาถึง ไพ่เจ็ดถ้วย เตือนให้คุณระวังการลังเล หรือฝันเยอะเกินไป คุณอาจมีหลายทางให้เลือก แต่บางทางอาจยังไม่ชัดเจน ไพ่ใบนี้บอกให้คัดสิ่งที่เป็นจริง และโฟกัสเพียงหนึ่งอย่างที่ทำได้ดีที่สุด ในตำแหน่งอุปสรรค ไพ่หนึ่งถ้วย ซึ่งโดยปกติเป็นไพ่ดี แต่ในตำแหน่งนี้หมายถึง ความรู้สึกที่มากเกินไป เช่น อยากให้ทุกคนพอใจ หรือใช้อารมณ์ตัดสินเรื่องเงิน ไพ่ใบนี้เตือนว่า อย่าใช้หัวใจกับเรื่องที่ต้องใช้เหตุผล เพราะอาจทำให้ตัดสินใจผิดได้ครับ ในตำแหน่งตัวช่วย คุณได้ไพ่ เด็กถ้วย แปลว่าลึกๆแล้ว คุณยังมีความฝัน ความหวัง และแรงบันดาลใจบางอย่างที่อยากทำ แต่คุณอาจยังไม่กล้าก้าวออกไป ไพ่ใบนี้บอกว่า ความคิดเล็กๆ ที่อยู่ในใจตอนนี้ ถ้าเริ่มลงมือจริง จะเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้คุณได้จริงครับ และไพ่สุดท้าย 4 ถ้วย ในตำแหน่งสรุปภาพรวมของครึ่งเดือนหลังนี้ บ่งบอกว่าคุณอาจรู้สึกเฉยๆกับชีวิตการเงินในช่วงนี้ เหมือนมีเงิน แต่ไม่รู้จะใช้ยังไงให้คุ้ม หรืออยากเปลี่ยน แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน ไพ่ใบนี้เตือนว่า อย่าปล่อยให้ตัวเองติดอยู่ในความเฉื่อยเหนื่อง เพราะจักรวาลกำลังส่งถ้วยใหม่มาให้ เพียงแค่คุณเปิดใจรับมันครับ สรุปนะครับ ชาวราศีมังกร หรือผู้ที่ผูกดวงแล้วอยู่ในลัคนามังกร ครึ่งเดือนหลังตุลาคมนี้ เป็นช่วงที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ด้วยพลังจากตัวเอง แม้ตอนนี้จะยังรู้สึกว่าทุกอย่างนิ่งหรืออึดอัด แต่พลังของคุณกำลังค่อยๆ ขยาย ไพ่ของคุณบอกว่าการเงินจะดีขึ้นจากไอเดียใหม่ และการกล้าปล่อยของเก่า สิ่งที่คุณควบคุมได้คือใจของตัวเอง และนั่นแหละจะเป็นจุดเริ่มของความมั่งคั่งครับ สีเสริมโชคลาภของคุณคือ สีเขียวมรกตและสีทองครีม ช่วยเสริมพลังความมั่นคงและการเติบโตทางการเงิน หินที่เหมาะคือ มาลาไคต์และโรโดไนท์เพื่อเพิ่มพลังแห่งการกล้าลงมือ และเปิดโอกาสใหม่ๆครับ และอย่าลืมนะครับคำทำนายนี้เป็นเพียงภาพรวมของพลังดาวเคราะห์และไพ่เท่านั้น ไม่ใช่การทำนายรายบุคคล ใช้เป็นแนวทางในการปรับตัวและวางแผนชีวิตได้ครับ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกว่าได้พลังดีๆ ฝากกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามช่องพยากรณ์แห่งแสงดาวไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในปักหน้า ขอให้คุณเปิดใจรับโชคลาภใหม่ๆ และเติบโตไปอย่างสง่างามครับ